สำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมา ขอนำเสนอ การเบิกเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาบุตร ระเบียบและหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้อง 1. ระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วย การเบิกจ่ายเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตรพุทธศักราช 2560 2. หนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่กค 0422.3/ว257 ลงวันที่ 28 มิถุนายน 2559 เรื่องประเภทและอัตราเงินบำรุงการศึกษาและค่าเล่าเรียน ผู้มีสิทธิ์เบิกเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาบุตร ได้แก่ บิดาหรือมารดาของบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย และเป็นข้าราชการ หรือลูกจ้างประจำ หลักฐานของบิดา โดยชอบด้วยกฎหมาย ได้แก่ 1. ทะเบียนสมรสที่จดกับมารดาของบุตร หรือ 2. ทะเบียนรับรองบุตร หรือ 3. คำพิพากษาของศาล หลักฐานของมารดา โดยชอบด้วยกฎหมาย คือ สูติบัตรของบุตร กรณีที่บิดาและมารดา เป็นผู้มีสิทธิ์เบิกเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาบุตรทั้งสองฝ่าย ให้เลือกว่าผู้ใดจะเป็นผู้ใช้สิทธิ์ในการขอเบิกเงิน จากนั้นให้ทำหนังสือแจ้งการใช้สิทธิ์เบิกเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาบุตร หรือแบบ 7219 ส่งให้หน่วยงานของผู้ที่ไม่ขอใช้สิทธิ์เพื่อทราบต่อไป ผู้มีสิทธิ์สามารถขอเบิกเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาบุตรได้สำหรับบุตรไม่เกิน 3 คน โดยบุตรจะต้องมีอายุครบ 3 ปีบริบูรณ์ แต่ไม่เกิน 25 ปีบริบูรณ์ ยกเว้นบุตรบุญธรรมของผู้มีสิทธิ์ และบุตรซึ่งผู้มีสิทธิ์ได้ยกให้เป็นบุตรบุญธรรมของผู้อื่น ซึ่งจะไม่สามารถนำมาขอเบิกเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาบุตรได้ เอกสารประกอบการขอเบิกเงินมีดังนี้ 1. ใบเบิกเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาบุตร หรือแบบ 7223 2. ใบเสร็จรับเงินต้นฉบับของสถานศึกษา 3. หนังสือรับรองหรือประกาศของสถานศึกษาที่ได้รับอนุญาตจากหน่วยงานต้นสังกัดให้เรียกเก็บ กำหนดระยะเวลาในการขอเบิกเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาบุตร กรณีสถานศึกษาเรียกเก็บเงินค่าการศึกษาเป็นรายภาคเรียน สามารถนำใบเสร็จรับเงินมาขอเบิกได้ภายใน 1 ปีการศึกษา นับแต่วันเปิดภาคเรียนของแต่ละภาคเรียน กรณีสถานศึกษาเรียกเก็บเงินค่าการศึกษาครั้งเดียวตลอดปี สามารถนำใบเสร็จรับเงินมาขอเบิกได้ภายใน 1 ปี นับแต่วันเปิดภาคเรียนที่ 1 ของปีการศึกษา หากพ้นกำหนดระยะเวลาให้ถือว่าหมดสิทธิ์ในการขอยื่นเบิกเงิน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมา หมายเลขโทรศัพท์ 044 242 215 หรือไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ nma@cgd.go.th.